เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาดูเกม Minecraft ในมินิเกม อะไรวะตำรวจจับโจรกันอีกเช่นเคยนะครับก็โอเควันนี้นะฮะก็ กำลังจะมาถ่ายคลิปมีน้องๆมาขอถ่ายรูปด้วยเนี่ย <laughs> โคตรจะเยอะนะครับผมก็ถ่ายรูปลงเฟซไปแล้วก็ไปดูที่เอ่อ Facebook เว็บคุงยิงี้นะครับก็อยากจะบอกถึงน้องๆทุกคนที่เข้ามาเจอกันในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับว่าไปดูรูปได้ที่ในเพจเอ้ยไม่ใช่ในเพจในเฟซส่วนตัวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับผมถามว่าทำไมพี่เวฟไม่เอาน้องๆเข้าเข้ามาเล่นด้วยก็เพราะว่าถ้าเราเป็นคนไทยแล้วมาเล่นด้วยกันอ่ะแล้วผมจะต้องไปนั่งระแวงเว้ย อ่ามันจะเล่นไม่สนุกนะครับก็ตามนั้นเลยเนาะเออผมกลัวมันเล่นไม่สนุกก็เลยโอเคขอให้น้องเขามาถ่ายรูปนู่นนี่นั่นพูดคุยกันเล็กน้อยก็ จากกันโอเคแค่นั้นนะแต่ว่าถ้าจะให้มา cast ด้วยผมกลัวมัน มันมันจะมาระแวงกันเองอ่ะเออก็จะว่าแบบเฮ้ยคนไทยไม่ต้องฆ่ากันดิเฮ้ยพี่เวฟกูฆ่ามึงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถูกปะมันจะแบบมันจะเลงกันเราไปเล่นแบบที่แบบไม่มีใครรู้จักเราอันนี้จะดีกว่านะครับมันจะได้แบบ สนุกกว่านะจ๊ะแต่ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนก็อีกเรื่องหนึ่งนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปฏิโทโททังเดี๋ยวนะต้องรอคนเข้ามาใช่ไหมเนี่ย กว่ามันจะเข้ามาเต็ม โอ้สวัสดีครับน้องสาวโอ้โหใส่เสื้อ เหมือน <laughs> เหมือนในตรงนี้มึงแต่งขี้เกียจแต่งเลยเนาะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหปล่อยมันไปปล่อยมันไปรอเวลาครับผมประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าวิ กว่าจะไอ้นี่ได้โอเควันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมผมก็จะทำตามสัญญานะครับแล้วก็จะลงคลิปให้สามคลิปเหมือนที่พูดไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็โอเคตามนั้นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากจะบอกว่าใครปิดเทอมแล้วคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างอ่า ใครปิดเทอมแล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป แล้ว วันนี้ผมมีอะไรจะบอกกับทุกคน <laughs> จะทำดีปะวะ ให้ทุกคนนะครับผมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับผมใครที่ปิดเทอมแล้วคอมเมนต์ไว้ได้หรือว่าใครที่ยังไม่ได้ปิดเทอมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ก่อนผมจะดูว่าอ่า คนปิดเทอมเยอะหรือยังถ้าคนปิดเทอมเยอะแล้วปิดเทอมนี้เราจะมาแจกของกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แจกในคลิปนี้นะ จะแจกในคลิปต่อๆไปแต่ว่า เอ่อ แค่ให้คอมเมนต์ดูก่อนว่าคนเขาปิดเทอมกันเยอะหรือยังผมอยากรู้ว่าคุณทุกคนปิดเทอมเยอะหรือยังผมกลัวแบบพี่พี่เวฟผมยังไม่ได้ปิดเทอมเลยอ่ะพี่พี่รีบแจกจังเลยไม่ได้มาร่วมกิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับก็ กลัวเป็นเรื่องเป็นราวดรามุงดราม่ากันอีกอ่าแต่จะมาแจกอะไรเดี๋ยวคอยดูกันเป็นของที่ ชาว Minecraft หลายคนอยากได้หลายคนอยากได้แต่บางคนอาจจะไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ลายเซ็นผมแน่นอน <laughs> ผมไม่ได้แจกลายเซ็นผมผมไม่ได้แจกรูปถ่ายผมไม่ได้แจก อะไรแบบนั้นแน่นอนนะครับไม่ใช่แบบ เอ่อเอากระดาษมาเขียนลายเซ็นแค่นั้นไม่ใช่โอเคมาเริ่มเล่นเดี๋ยวมาเล่นกันก่อนเดี๋ยวค่อยพูดกันต่อ เดี๋ยวนะ ไม่มีไอ้นี่ให้เลยเหรออยากจะได้ธนูบ้างอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะคิดจะไม่มีจริงๆเหรอ พอจะมีสักอันไหมเหรอเนี่ยวะทางนี้มีปะ ไม่น่าจะมีเนี่ยครับผมว่าเราไปดูไอ้ตรงนั้นไหมแล้วใครอยู่ข้างล่างเนี่ยวะเหมือนมีชื่อ เหมือนมีชื่อคนอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละโอ้โหมันน่าจะมีทางลงหรือเปล่า เฮ้ยสวัสดีเพื่อน สวัสดีนายโอ้โหเดี๋ยวนะผมว่าเราต้องมาเปิดอยู่ฝั่งนี้ป่ะถ้าเราไปเปิดอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวมันมีคนตบเราแน่นอนเนี่ย <laughs> เปิดอยู่ใน โคตรในซอก ในซอกในมุมโอเคเราได้ <laughs> ได้แล้วเดินหนีกูไม่เกี่ยว <laughs> ได้แล้วเดินหนีเดี๋ยวมันฆ่าเราไม่ได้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 เออเดี๋ยวมันแบบมันเห็นเราไอ้นี่เดี๋ยวมันฆ่าเราตายเฮ้ยผมว่าเรา เดินตามละเออเออเออเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มึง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 ยังไงมึงยังไงนี่ไงเรียบร้อยเก็บหนึ่งครับผมโอเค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 ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้โอ้โหโจรโจรโจร โจรเยอะมากเดี๋ยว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 โอ้โหมันจะฆ่าปิดปากเราปะเนี่ย โอ้ยไอตัวสีน้ำเงินโอเคเราเจอแล้วครับมันเปิดประเด็นกับเราก่อนโอ้โหชิบหาย เดี๋ยวนะ อยู่ไหน เอ่อเราต้องไปไปล่ามันใช่ไหม โอ้โหตำรวจตายหนึ่งคน โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอตัวสีน้ำเงินมันอยู่ในนี้ไหม มึงอยู่ในที่เกิดเหตุหรือเปล่า ไม่อยู่เนี่ยครับไม่อยู่ ไม่อยู่ครับเดี๋ยวนะ ผมว่าเราควรที่จะ หาตามล่าและฆ่ามันทิ้งซะนี่เหรอโอเคนี่ตายแล้วอะไร ไม่ต้องมาใกล้กู มึงไปเลย จะไปไหนก็ไปไม่ต้องเข้ามาเดินเป็นกุงเป็นใกล้ ไอ้คนนี้คนที่เราฆ่าเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงอย่ามาใกล้กูนะกูมีพระนะเฮ้ย มึงอย่านะหลวงปู่เนนคำนะเว้ยกูมีเดี๋ยวนะไอ้คนนี้ข้างหลังนี่ดู ไม่น่าไว้วางใจ โอ้โหคนมันตีกันระแวงอะไรกูว่าไอ้คนนี้มันเล็งเราแล้วว่ะ เออมันเล็งเราแล้วอะ เหมือนมันจะระแวงเราอะ เอาเดเอาเดมึงเปิดกูก็เปิดมึงเอาเดมึงมาดิ เปิดกูก็เปิดมาดิ โอเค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  เข้ามาคลิกคลิกคลิก test test โอเค ให้แมวน้ำดูเนี่ยว่าเราไม่ใช่เราไม่ใช่นะ เนี่ยแมวน้ำมึงดูดิเนี่ย โอเคเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้แมวน้ำดูเนี่ยเมื่อกี้ไอ้หน้าแมวน้ำนั่นมันไอ้นี่นะ โอเค มันน่าจะคิดว่าเราไม่ใช่แล้วมั้ง มาใครเปิดมากูเปิดสวนเอาดิ <laughs> มาใครเปิดมาก็เปิดสวนนะนาทีนี้ฮะ เฮ้ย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 มึงอะไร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 อะไรแล้วฮะมึง ตายตายตำรวจตำรวจนี่ช่วยข้าช่วยข้า อะโธ่คุณตำรวจผมไม่ใช่โจรนะเฮ้ย เดี๋ยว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 กู test กู test ได้ดู ไม่ใช่ ผมไม่ใช่นะ you know อ่า I know I know I know โจร <laughs> I คนไทยแน่นอน ไม่ใช่ I ไม่ใช่โจร โอเค มันน่าจะเชื่อนะครับ โอเคปะ มันก็ถอยออกมาดีกว่าปะเออ เดี๋ยวมันจะหล่อยแล้วอะเฮ้ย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 ดูละดูละ อ่าดูมันดูมันดูมัน เหมือนมันจะเนียน เหมือนมันจะเนียนไปฆ่าใครสักคน ไอแมวน้ำนี่ไม่น่าจะใช่คนร้ายนะครับ แต่สองคนนี้วิ่งตามตำรวจฮะ แล้วก็ยังไง ยังไงทำอะไรตำรวจหรือเปล่า ไม่ทำว่ะ เฮ้ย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 เรียบร้อยเฮ้ยโจร โอเคโจรโจรโจรเรารู้นายไม่ใช่นายไม่ใช่คนเลว เราจำหน้านายได้ โอเคไอคนเนี้ย น่าระแวงเหมือนกันนะ เนี่ยเนี่ยไอคนเนี้ย คนเนี้ยไปมึงอะไร ไป test ไป นี่คุณตำรวจคนนี้ คุณตำรวจ มึงดูดิเนี่ยโอ้ย อะไรกู test ให้ดูแล้วมึงเอาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ test กิจ ผมว่าไอ้คนเนี้ยมันเนียนนั่นแหละ อ่ะเออเออเออ มึงเห็นไหมเนี่ยฮะฮะเดี๋ยวกูก็ฆ่ามึงทีหลังเด้อ เห็นไหมเนี่ยไอ้คนนี้มึงไม่ต้องมาใส่ซื่อใส่ซื่อบริสุทธิ์มึงนี่แหละมึงนี่แหละไอ้ตัวดีไอ้ตัวดีมึงตัวดีเลย ไป test ไปไป test ไปไป test ไปลูกไปเออนี่รู้จักความ โอเคดีมาก มีใครไหม ไอ้คนนี้ ไอ้แบ็กแมนนี่ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะเฮ้ยหรือว่า ไป test ที่ไปแบ็กแมนไปไปไปมึงไป test ที่ไป มึงอย่านะมึงอย่านะ อย่าเข้ามาใกล้กูนะเออกู test เนี่ยกู test ให้ดูอ่ะกู test ให้ดูอ่ะ อ่าเนี่ยไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เว้ย เออแล้วมาพวกมึงมา test บ้างมา มาไปมึงมึง test บ้างไป ไปดิ โอ้โหโดนไอ้นี่ไอ้นี่ยิงยิงมั่วเลยเดี๋ยว มึงไปดิไป test ดิมึงไม่ไปแล้วฮะ โอ้โหเรียบร้อยวิ่งสวนนี่หลับเลยเออเดี๋ยว ไอ้เพื่อนเราไม่ใช่เดี๋ยวมึงกูกูเข้าไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่ใช่ฆ่าคนผิด ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยไอ้แบ็คแมนเนี่ย มันไม่เห็นมัน test เลยแบ็คแมนเนี่ย ฮะฮะตำรวจตำรวจสงสัยในตัวเราเอ้ยแบ็คแมน แบ็คแมนยังไงแล้วแบ็คแมน แบ็คแมนแบ็คแมน แบ็คแมนโดนโอบล้อม แบ็คแมนเอ๊ะหรือว่าไอ้คนนี้วะ เออเอาเอามึงอะไรให้กู test อีกแก อ่ะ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  ถ้าเรารีบฆ่ามันเหลือกี่คนถ้าเรารีบฆ่าคนนี้แล้วฆ่าแบ็คแมนเนี่ยยังพอว่านะครับยังพอได้อยู่มึง เฮ้ยแบ็คแมนไม่น่าใช่น่าจะเหลือมึงเนี่ยตัวเดียวนี่ไงนี่ไงเอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่เหรอไอ้เพื่อนอ้อยอ้อยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย มึงเอ้ย เฮ้ย อ้าว ไอ P slash P ไอแบ็กแมน มึงนี่แหละโจร แบ็กแมน มึงนี่แหละโจร มึง อ๋อ ไม่ใช่ โอเค เหลือคนเดียวครับผม ไอตัวที่ชื่อ W W ไอ้นั่นอะไรสักอย่าง ดูนะ นี่นี่มันเหลือ W อ่า U C C H U นะครับผม คนนี้คนสุดท้าย โอเค มึงทำให้กูงง เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหนวะ เอ่อ ตอนนี้เหลือแค่สามคนใช่ไหม แบ็กแมน แล้วก็ผม แล้วก็ตำรวจนะครับ ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะ แล้วก็มันมี เราขอโทษด้วยนะเพื่อน เราฆ่าผิดไปสองคน โอ้โห I am a sorry เอ่อ ไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ น่าจะ มันอยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ เพื่อน เพื่อนตกจากที่สูง <laughs> มึงก็จะทำให้ตกใจเดี๋ยว <laughs> โอ้โธ่ ทำให้ตกใจอยู่ได้ อีบ้า เดี๋ยวนะ ตรงนี้มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีไหม มีใครที่จะมีวี่แววอยู่แถวนี้ไหมสวัสดีครับคุณตำรวจ เหมือนมันจะแอบเรานะครับเนี่ย เหมือนจะแอบ เหมือนจะแอบอยู่ ตรงไหนไม่รู้อะแต่รู้รู้รู้อะแอบแอบอยู่ มันอยู่ไหนวะ แต่มันเป็นโจรแน่นอนนะครับตอนนี้ โจรไอ้โจรชั่ว ขอหามึงให้เจอแล้วกันไอ้โจรชั่ว ไอ้โจรชั่วมึงอยู่ไหนไอ้โจรชั่ว เดี๋ยวนะ ไม่เจอเลยเหรอ แถวแถวรอบนอกนะครับ เราต้องดูแถวแถวรอบนอกให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ ถ้างั้นก็ดู หรือว่ามันใส่ skin เนียนวะ หรือเปล่า แบบใส่ skin เนียนกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ต้องต้องดูให้ดีๆนะ เฮ้ย ตรงนี้มีทางลง เออ ใช่ เออ ตรงนี้มันมีทางลงลงมานะครับ แล้วก็ มีถ้ำ เอ่อ ไปทางนี้ดิ ตามล่าหาโจร ตามล่าหาโจรเผื่อเจอ เฮ้ย มันมีศพคนตายอยู่ตรงนั้นอะ ไม่มีมาข้างหลังนะ โอ้ยระแวง ระแวง <laughs> ยิ่งกว่า Dead by Daylight ดูนะ คนระแวง เอ้ย ใจเย็นๆลูก ตรงนี้มันมีทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ มันจะมีทางขึ้นมาตรงนี้ แล้วมาโผล่ตรงนี้เชิบเชิบเชิบ ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย ว่าเราต้องไปดูในเหมืองอะเออ ให้หมดทุกที่ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเดินมุด สายมุดต้องไปให้ทุกที่ ต้องไปให้ครบ เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นล่ะ จะเจอไหมเนี่ย ขอให้เจอเถอะนะ จะเจอปะวะ อืม มันพอจะเจอไหมเนี่ย อ่า มึงอยู่ไหน <laughs> เขาพิมพ์ตามหามันละ มึงอยู่ไหน โอ้โห อยากจะมีเอ็กเรย์แล้วมองเหลือเกิน เออ อยากจะมีเอ็กเรย์นะไอ้สำหรับไอ้พวกที่แบบ ชอบแอบอะไรอย่างเงี้ย อืม น่าจะลง mod เอ็กเรย์แต่ผมกลัวแบบมีดรามุงดราม่าแบบ เฮ้ยพี่เวฟนัก cast เกมลงเอ็กเรย์ได้ไงวะ อะไรอย่างเงี้ย เออกลัวมันไร้สาระกันนะครับ ก็โอ้ แต่ว่าถ้าเราใช้เอ็กเรย์ในการมา หาไอ้พวกที่มันแบบนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ น่าจะเหมือนอยู่นะ <laughs> แต่ว่าไม่เจอเลยอ่ะ โอเคงั้นก็ ไปพีชีพดีกว่าปะ ไป เออเอาดาบไปให้ตำรวจไป กูเริ่มรอบใหม่ด้วย <laughs> รอบนี้ไม่น่าจะไหว เออตรงไหนเอ่ย เอ้ยตรงนี้ไง เฮ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจอ่ะนี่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  พิมพ์ไปเลยเอ่อ U Q I U Q I บอกมันนี้ what เออหรืออะไรมันเขียนอะไร <laughs> ไม่ใช่ what อะเออ U Q I ดิบอกมัน U Q I มึงอะฆ่ากู อ่า Y O U U Q I ไม่ได้เหรอพิมพ์เอ้า ไม่ได้เหรอบอกให้ Q ตัวเองไม่ได้เหรอ โอ้ยอยากจะบ้าตาย <laughs> พิมพ์อย่างนี้ได้ไหม เอ้ย คือปุ่มอะไรอะ คือปุ่มอะไร อะไรวะ มันบอกว่าโนครับมึงตายกูฆ่ามึงแน่นี่ไงนี่ไงกูฆ่ามึงแน่นอนมึงฆ่ากูทีกูอยากตาย <laughs> อะต่อโอเคผมว่าเราไปหาโดดฆ่าตัวตายไหมโจรมันนานเกินอ่ะ อะโธ่ มึงหลบซ่อนอะไรอยู่ตรงขนาดนั้นเนี่ยน่ะ โอ้โห กูอยากจะ กูอยากจะเพย์เกมอื่นแล้วเกิน <laughs> โอ้ยเนาะเดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนของมันเนี่ยฮะไอคนนี้ก็ เล่นแอบไม่หนุกเลยว่ะ ไอสายแอบอะไรอย่างเงี้ยโคตรเกลียดเลยบอกตรงๆโคตรจะเกลียด อ่ะโอเคผมว่าเราออกดีกว่าไหมเดี๋ยวขอเริ่มรอบใหม่แล้วกันเนาะเพราะรอบนี้มันค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับเพราะว่า ให้เรามาวิ่งหามันเนี่ยนะ โอ้โหแล้วมันไม่มีวี่แววที่จะเห็นด้วยนะแล้วเวลาในเกมมันไม่มีจะหมดด้วยนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะ ไม่มีแล้วเหรอโอเคงั้นเราไปดีกว่าครับไปไปกูไม่รอแล้วกูไปด้วย โอ้โหถ้าอยู่อย่างนี้อีกนานไม่ไหวครับผมมันน่าจะอยู่นานเกินขอเริ่มรอบใหม่ดีกว่าเนาะขอเริ่มรอบใหม่ดีกว่ารอบเมื่อกี้ก็ เฟลไปแล้วกันนะครับมันซ่อนอ่ะมันไม่ให้เราเห็นเลยอ่ะอืมมันแบบ โจรตุ๊ดอ่ะ <laughs> เข้าใจอารมณ์ของคำว่าโจรตุ๊ดไหมเออโจร พี่เวฟ น่ะเรียกกูอีกแก อืมกูตัวปลอม <laughs> กูตัวปลอม ไม่ต้องมาทัก ไม่ต้องมาทักมาถงมาถามเดี๋ยวนะจำชื่อไว้ก่อน B A A B A D ใช่ปะชื่อมัน โอเค เดี๋ยวค่อยฆ่ามันคนแรกเลยคนไทยเนี่ย เออทำไมถามว่าพี่เว็บถึงฆ่าคนไทยด้วยกัน ฆ่าปิดปากครับผม <laughs> ใช้คำว่าฆ่าปิดปาก เออ ต้องเก็บมันซะเออ เก็บมันลงถังขยะไปเลยคนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลายคนบอกนะครับ พี่เว็บทำไมไม่ไปขอยศเอ่ออะไรนะ เอ่อยศ YouTube นะครับ ผมบอกว่าไม่อยากจะเล่นยศยศ YouTube เท่าไหร่เพราะว่า มันจะเป็นเป้าสายตาให้กับทุกๆคนได้อ่าอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็อย่างเช่น อันนี้ข้ออ้างความจริงกูขอไม่เป็นครับผม <laughs> โคตรจะข้ออ้าง โอเคมา รอเวลาเริ่ม แหมรอรอรอนี่ไงมาแล้วโอ้โหด่านนี้เออด่านนี้ยังว่าอยู่ แคบๆมองง่ายๆ สว่างสว่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ด่านเมื่อกี้โคตรยาก โคตรจะบ้าตายนะจ๊ะ โอเค แต่ดาบเมื่อกี้โชคดีนะที่เราได้ดาบเอ่อดาบเหล็กนะครับ ถือว่าถือว่าดีอย่างหนึ่งเลย อืมเนาะ มา ในเวลาเริ่มแล้ว จึ๊บไปเร็วไปเร็วไปเร็วมีตรงไหนมีตรงไหนให้เราขึ้นโอ้ไบรอันมันมีตรงไหนบ้างนะเพื่อน โอเคข้างบนนี้น่าจะขึ้นได้โอเคอ๋อชิบหายละ เพื่อนมันไปก่อนเลยวะ เดี๋ยวนะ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 ไม่ไม่ไม่โดนแย่งเฮ้ยมันมีฝั่งนึงมันมีฝั่งนึงมันไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้ โอ้แมน โอ้โหชิบหายแล้วว่ะเพื่อนมันเอาไปหมดเลยวะ เดี๋ยวนะเฮ้ยเหลือกล่องนึงเหลือกล่องนึงเหลือกล่องนึง โอเคขอนะกล่องเนี้ยขอนะกล่องเนี้ยขอนะกล่องเนี้ยหินโอเคดาบหินได้ เรียกไม่ยะบรรยะบรรยังหินครับผมเรียกหินสั้นๆโอเคเรามาขึ้นไปตรงนี้ดิดูดูเราจะได้เป็นอะไร แต่ถ้าเราได้เป็นโจรนี่จะเป็นอะไรที่พีคมากเลยนะเป็นอะไรที่ดี ปึ๊บเฮ้ยได้เป็นโจรว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ได้เป็นโจรเหรอ โอ้ยโดนแย่งไปแล้วอะครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยแต่ว่าเราก็ได้เป็นโจรว่ะ มันมีตำรวจมีอะไรอยู่ข้างล่างเต็มเลยว่ะ เออเราต้องแบบ เนียนๆคิวไปทีละคนอะไรอย่างงี้นะครับโดดใส่รั้วไม่ใช่รั้วบันไดลิงจะได้ไม่สร้าง damage นะครับเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่ง โอ้ไม่โอ้ยเจ็บ ดักฆ่าคนดักฆ่ามึงนี่แหละโอเคเรียบร้อยเก็บหนึ่ง วิ่งมาปุ๊บฟันทิ้งเลย <laughs> วิ่งมาเสร็จนี้ผมนี่ฟันทิ้งเลยฮะ โอเคโอเคโอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ เดี๋ยวนะ เรามีธนูอยู่ เฮ้ย เฮ้ยมึงลุมเพื่อนกูเหรอมึงลุมเพื่อนผมเหรอนี่ไงเรียบร้อยตาย โอเคเมื่อกี้เหมือนจะมีคนรอดไปได้นะหนึ่งคน เฮ้ยชิบหายแล้วว่ะโจรเหลือแค่สองคน โอ้โห ไอ้พวกคนอื่นเหลือเป็นปลือเลยอะ มึงอะไรไปจ้องมองฮะสายจ้องมองเหรอเจ้าพี่จ๋า โอเคเราน่าจะแอบอยู่ในพวกถังอย่างนี้นะเพื่อป้องกันเวลาคนมาเราจะได้ฆ่าได้ อ่า VVFwave Kung อะไรไม่ต้องมาเรียก ไม่ต้องมาเอ่ยทักจริงๆไม่ต้องมาเอ่ยทัก จะไปไหนก็ไป เออไม่ต้องมาทำเป็นองค์เป็นเอ่ย เดี๋ยวนะมันจะมีคนเราต้องกดชิปเดินเนี่ยครับเพราะว่า มันจะได้แบบหลอยฆ่าได้ทีละคนนะอ่า อย่างนั้นอย่างนั้น มึงอย่าหลบมึงอย่าหลุดออกมาทีละคนนะจริงๆกูฆ่ามึงถึงแน่นอน เดี๋ยวนะ ว่าไงเพื่อน ไหนของเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าไปอยู่งั้นดิเพื่อน มันเป็นเป้าสายตานะเพื่อนนะ เราต้องแอบแอบนะเพื่อนนะ เฮ้ยจุ๊บโอเคเฮ้ยจุ๊บโอเค ได้อยู่ อ่าโอ้โหอยู่กันเป็นกอง โอ้โหอยู่กันเป็นปรือกูฆ่าไงวะเนี่ยเด้อ มึงจะอยู่กันเยอะกันไปแล้ว ตัวเอ้ยอยู่กันเป็นตำบลเลยเหรอโอ้ชุมชุมชน ชุมชนหย่อมหญ้าเดี๋ยวนะโอ้โหกูจะไปจังไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอยู่กัน แต่ถ้าเราขึ้นไปชั้นบนได้มันก็น่าจะได้นะ แบบแปะแปะทีละคนอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ตำรวจมันไม่ใจเลยว่ะ เออไอ้ตำรวจ <laughs> มีตำรวจมาสอดส่อง ขวาบนนะครับมีตำรวจมาสอดส่อง นี่ตำรวจยิงธนูเข้ามาโดนประชาชน เฮ้ยเฮ้ย มึงไม่ต้องมาแอบกับกูก็ได้มึงไปไหนก็ไปไป ไป มันจะไม่เห็น เออ เฮ้ยเฮ้ย อือหืออือหือเกิดการปะทะนะครับผมระหว่างโจรกับตำรวจ รอรอรอไอ้โครงกระดูกนั่นมันน่าตบ ลงมาลูก เดินลงมาซะลูกนะ เดินลงมา เดินลงมาเหมือนจะมีคนมาไล่ล่านะครับเนี่ยหรือเปล่า อ่าเหมือนมีคนมาไล่ล่า เหมือนมีคนมาไล่ล่าตกไปตายหนึ่งคนโอเคไล่ล่าเหรอฮะมึงมาไล่ล่า assassin ครับผมลงมาแล้วครับมามามาแล้วครับลงมาแล้วเรียบร้อยเก็บหนึ่งฮะ โอเคเหมือนมันจะฆ่าเพื่อนเราตายด้วยนะฮะคนนี้ น่าจะล้างไม่ดีไอ้คนตำรวจโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติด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  เหมือนตำรวจมันจะวิ่งหาเรานะครับแต่ว่ามันไม่เจอเราเพราะฉะนั้นเราควรที่จะ เก็บตัวหลังมันก่อนนะครับผมมึงตายตายโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ my god โอ้ holy shit man <laughs> โอ้โหเอ้ยเหลืองเราคนเดียว โอ้โหทีมมึงจะมามึงก็มาพร้อมกันหมดทั้งตระกูลเลยเนาะโอ้โหเอ้ยอีบ้าอ่าโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะก็ใครที่ปิดเทอมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้บอกด้วยเดี๋ยวจะมาอ่านดูว่าใครปิดเยอะมันปิดเทอมปิดเทอมกันเยอะหรือยังนะแล้วก็อย่างหนึ่งใครปิดวันไหนก็บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเราจะได้เตรียมของรางวัลไว้แจกเอออะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบเตรียมของรางวัลไว้แจกอ่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปละฮะ